ก็
อุ้ยกติ
ตอนนี้เราก็ กำลังจะถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียม
กิตติ
อุทยานแห่งชาติภูเวียงกันแล้ว ตอนนี้ประมาณ เอ่อ เจ็ดแปดกิโลเนาะ เราจะเอาอีกเก้ากิโล เราจะถึง
อะไร
ลานกางเต็นท์ตาดฟ้าละตามป้ายมาเลย
<laughs> โอ้ย กูละ
อ๋อได้เพื่อนขับรถคนขับรถให้
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่
เพื่อนลงทาง
ด่านเก็บเงินค่าบริการละ ลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับค่าธรรมเนียมในอุทยานนี้
ไม่ถึง
ก็
นู่นป้าป้ายค่าธรรมเนียม ไว้ตรงนี้สิ
นี่เดี๋ยวข้างหลังมา
มีเงิน
โอเค เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ เรามาช่วงหยุดปีใหม่พอดีไง มันเลยฟรี
ปีหนึ่งถึงสี่เลยนะ
ใช่ ฟรีห้าวันเนาะ สำหรับช่วงวันสำคัญ
ห้าวันอะไร
ก็ขอบคุณรัฐบาลโดยท่าน
ตกเลทเนี่ย ท่านนี้อย่างค่าตอนนี้รัฐบาลยก
อ้าวเหรอ เดี๋ยวเราไปต่อ ใช้เกียร์ต่ำนะ
โอ้
ก็น่าจะมากลางเหมือนเรานะ เราก็อยู่ระหว่างทางไปลานกลางเต็นท์เนาะ ไป ลุย
วันนี้ก็จะไป
เราเลยประมาณ ห้าร้อย เมตรจะถึงละ
ใช่ ไปดูปางอุ๋งนะ
ลานกลางเต็นท์
หนูก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะไหนปางอุ๋งดูซิ
ตาดฟ้า ไม่นี่ค่าเยาวชนหรือเปล่า
ใช่ค่ะตรงนี้แหละ
นี่บอกเขาต้องเรียกของมึงนี่บอก
นี่แหละหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติตาดฟ้า
เอ้าต้องเรียกนี่เหรอ
เอาเข้าไปอ้วน คุณจะไปไหน
ตรงนี้ถึง
ไปไหน
ตรงนี้คุณ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
อันนั้นเป็นทางออก
อุ้ยตายแล้ว
เออไม่ไม่มันมีนั่นไงเขาหลงเลยเราเราเลย
โอเค เราเลยมานิดนึง
เราไม่หลงแต่เราไปเลี้ยว
เออเออเออมันมีคันข้างหลังไงฉันก็กลัว
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไป ที่อุทยานแห่งชาติ ภูเวียง
กับหนูจะไป
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติตาดฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงไหนพอจะว่างสำหรับเราบ้าง ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามยี่สิบหก มี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์บ้างเนาะ
อุ้ยนี่เต็นท์ฟ้าฟ้านี่น่าจะเป็นแบบ
เป็นอุทยาน
อืม
เออเราไปดูกันว่าตรงไหนว่างสำหรับเราบ้าง อันดับแรกเราน่าจะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
โอ้แต่ อยากได้ริมน้ำเลยใช่ไหมคะคุณมุรา
ก็ต้องริมน้ำอยู่แล้วแหละ ก็ต้องเราเข็นรถไปจองไว้ก่อน มีคาแคมป์มี
โอ้ยผุนเยอะแยะริมน้ำ
แวนแคมป์ด้วย
คนไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ไงป ป้าดูสิ สีนี้นี่ของแมนนี่
โอเค ของ Coleman ทุกวันนี้ก็ Coleman กันหมดแล้วเนาะส่วนมากก็ Coleman อันนี้ก็คูดี้
ไหนไหนไปถอนออกเลยไหมของเงินอุทยาน
อุทยานเขาก็ต้องกางที่ที่ดีอยู่ก่อนอยู่แล้ว
อ๋อจอดนี่เลยไหมล่ะเนี่ย
จอดนี่เอาของลงก่อนก็ได้
ล่าสุดเขาต้องไปติดต่อเดี๋ยวหนูเดินไปก็ได้
อืม ติดต่อสามคน
ป้าป้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อน
ป้าต้องโอ้โหนี่
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลานกางเต็นท์ตาดฟ้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์อยู่บริเวณ ข้างหลังป้ายนี้เลย เพราะว่า จะมีส่วนที่เป็นริมน้ำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะ ลานกางเต็นท์กว้างมาก คือตอนที่เคยมาครั้งก่อนอ่ะ จะมีแค่โซนตรงนี้ อันนี้เขาเพิ่งเปิดหลังจากที่แบบ มีน้ำมีอะไรนะ เขาก็เลยเปิด อันนี้ก็โอเคอยู่ มีหลายโซนเลยฝั่งที่เป็น น้ำเนาะ ที่ติดน้ำก็อยู่หลังป้าย หลังป้ายลานนั้นก็จะเป็นตรงนี้ ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้นก็จะมีเต็นท์อุทยานอยู่ โซนน้ำนี่ก็เยอะเลย สามารถกางได้ตาม ความชอบเลย ปางอุ๋งขอนแก่น จะเป็นยังไงปางอุ๋งขอนแก่นเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน เดี๋ยวเอาของไปลงแล้วก็กางเต็นท์กันก่อนเนาะ เราค่อยไปดู บรรยากาศกัน บาย โอเค ระหว่างที่เรารอไฟนะเรามา ดูบรรยากาศกัน ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามของเรานะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะ วันนี้มันปีใหม่พอดีหนึ่งมกราคม สองห้าหกเก้าเนาะ ข้างเต็นท์แล้วก็มีสองเต็นท์ สามสี่ห้าเต็นท์ฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน ถ่ายรูปก่อน โอเค คือแดดตอนนี้สวยมากเลย เราจะเจอต้นไม้สีทองนะ ฝั่งตรงข้ามนะ ใครสะดวกไปกางตรงนั้นก็มีห้องน้ำนะ ดีเลย ก็จะเป็น บริเวณ ที่ทำการนั่นเอง ตรงนี้เราเคยมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วแหละ ก็จะมี ลานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเย็นดีนะ มีต้นสน บรรยากาศดีเมื่อก่อนจะมีแค่ตรงนั้น ตรงนี้เขาเพิ่งเพิ่มมาใหม่ เราจะไปดูว่าที่เจ้าหน้าที่เขามีอะไรบริการบ้าง เข้ามาตรงนี้เลยก็จะเจอด่านตรวจอุทยานตรงนี้นะ วันนี้เข้าฟรีด้วย เพราะว่าเป็นวันปีใหม่ เขาให้ เข้าฟรีค่ารถฟรี แต่ว่าก็จะเสียค่ากางเต็นท์เหมือนเดิม อันนี้เป็นที่ทำการนะ มีบริการเช่าเต็นท์ มีมาม่า มีอาหารเล็กๆน้อยๆจำหน่าย คือบรรยากาศดีเลยนะ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมบริการปีใหม่มี กล่องของขวัญด้วย อ่ามีขนมหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ว่าเป็นยังไงใครไม่ได้เอาอะไรมาก็มีเต็นท์อุทยานให้เช่านะสองร้อยยี่สิบห้าบาท อุปกรณ์เครื่องนอน มีหมดเจ้าหน้าที่พร้อมบริการ ห้องน้ำก็จะอยู่ติด ศูนย์บริการเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน อันดับแรกเราก็ต้อง ถอดรองเท้าก่อนตรงนี้เลย เปลี่ยนรองเท้าก่อน ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าของอุทยาน ระบบไฟก็ อ่างอาบน้ำสะอาดตาดี ห้องอาบน้ำก็ ดีเลยนะ แต่ว่า ก็จะเป็นสไตล์ค่ายนิดหนึ่ง ห้องสุขาก็มีสะอาดดีสามห้อง ปัสสาวะ โอเคเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกัน เนาะ มีเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นนะน่าจะเป็นลูกชิ้นนึ่ง แล้วก็มีตูมตามมีเลมีตะวันมีมาม่า แป้งยาสระผมพร้อม ตาประทับ เมื่อกี้เราก็ มาประทับตาแต่ว่าเราลืมเอาสมุดมา <laughs> ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่เขาประทับใส่กระดาษเปล่าไว้เราไปติดเอาในใส่สมุด ก็ได้สอบถามมาจากเจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี้เนาะว่า ก็จริงๆแล้วน่ะ เราเคยมาสิบกว่าปีแล้วแหละแต่ว่า มีลานเดียวทางนู้น ทีนี้ เขาก็เลยได้รับสนับสนุนมาขุดลอก ก็เลยทำให้มีธารน้ำอยู่ตรงนี้ เลยกลายเป็นปางอุ๋งขอนแก่นไปเลย เออดีเนาะ มีงบสนับสนุนจากกรมอุทยานมา เดี๋ยวเรากลับเต็นท์ไปทำอะไรกินกัน ไม่กินข้าวเที่ยงเลย <laughs> บรรยากาศสุดยอดเย็นกำลังเริ่มเย็นละ
อุ้ยทำไมหอมแบบอัน
โอเคแล้วก็มาดูบรรยากาศ ปางอุ๋งขอนแก่นกันตอนค่ำมืดเนาะ ก็ จริงๆแล้วอุทยานนี่คืออุทยานฟ้ามืดนะ วันนี้แสงจันทร์ ไม่รู้เห็นไหม ตอนนี้ก็มี ชาวแคมป์นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา แล้วก็เพื่อนบ้าน ด้านหลังก็เป็นที่ทำการ ตอนนี้ก็อาจจะไม่เห็นอะไรนะ เพราะว่า อยู่ในช่วงตะวันตกดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ บรรยากาศก็เงียบสงบ สำหรับที่นี่นะไม่มีคลื่นสัก ค่ายเลยนะสำหรับโทรศัพท์ ไม่รู้ว่าเขาติดต่อสื่อสารภายนอกยังไง ถ้าใครมานี่ก็ ต้องตัดจากโลกภายนอก น่าจะไม่มีอะไรแล้วคืนนี้ก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เพิ่งกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้ว เก็บอุปกรณ์ล้างอุปกรณ์ ก็ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้เช้าก็หลับฝันดีครับทุกคนครับ ก่อนนอนคืนนี้ก็ มีอุปกรณ์มาแนะนำนะ ตัวนี้เลย Camping Moon เตา ถ่าน พระเอกคืนนี้เลยเพราะว่า คืนนี้หนาวมาก ถ้ามีตัวนี้ก็ช่วยให้เราได้ผิงไฟเนาะ ใครสนใจก็กด ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท สวัสดีทุกคน ล็อกแล้ว ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ ผาชมตะวันอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะ ตื่นเช้ามาประมาณหกโมงมาถึง ใช้เวลาขับรถประมาณสิบนาทีเนี่ย ตอนนี้มาดูว่าพระอาทิตย์จะขึ้นหรือยังนะ แต่เจ้าที่ว่ายังไม่ขึ้น ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีคลื่นโทรศัพท์ละ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากใช้โทรศัพท์ก็ต้องมาที่นี่ เรามาดูว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะ มันช่างแตกต่างจากสิบปีที่แล้วจริง สำหรับร้านค้าก็จะมีร้านสินค้าชุมชน แล้วก็จะมี กาแฟนะ คนเยอะมาก แล้วก็จะมีพา โอ้โห ตอนสมัยเรามาไม่มีอย่างนี้เลย สมัยเรามาแบบดิบๆเลยนะ ไม่มีรั้วไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน อุณหภูมิเช้านี้ก็ สิบหก องศา เดี๋ยวจะขออนุญาตตั้งกล้องแล้ว ขณะนี้ เราก็ โอ้โหนักท่องเที่ยวเรือนพัน ผาชมตะวันอุทยานแห่งชาติภูเวียง แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆก็น่าจะมากินกาแฟนี่เนาะ จะได้ชิมกาแฟเขา บรรยากาศดีมาก ห้าม กางเต็นท์ตรงนี้เนาะ
ประกาศประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่สีขาว
ที่ <coughs> ร้านค้าสวัสดิการอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะก็จะมี ของที่ระลึกจำหน่ายนะ มีจิ๊บบิดมีพวงกุญแจ มีเข็มกลัดเนาะ ก็อะไรเยอะแยะมากมายเลยเป็นสินค้าชุมชนนะ ใครที่มาก็มาอุดหนุนกันได้มีผ้าอะไรต่างๆด้วย ผ้าคลุมไหล่ แล้วก็มีตรงนี้น่าจะเป็นหมูหมูปิ้งแต่ว่าหมดละ แล้วก็จะมีขนมปังกาแฟ
นายอย่างหรอก
หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติอ่ะ อืม ตอนนี้ก็เป็น โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก วันหยุดปีใหม่นะ กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เดี๋ยวเราจะ มากะชงกาแฟกันละ ปางอุ๋งขอนแก่น <laughs> จริงๆแล้วมันน่าจะมีหมอกแต่ว่า มันอาจจะไม่หนาวพอนะ ก็เลยไม่มี ไปครับชงกาแฟกัน
อยู่นี่ เปิดเป็ด <laughs> เปิดเป็ด นี่มันมันเป็นคนแก่เลยอยู่นี่ได้อยู่ดี ที่ไทย กินบราวนี่ถ้าฟ้ากินบราวนี่ ว่าเห็นไอ้ แก้วสีชมพูอยู่ในอ่างนะ ที่บ้าน โอเคตอนนี้ ยังสด ผู้บ่าวซื้อป๊อปคอร์นมาให้ <laughs> ป๊อปคอร์น <laughs> เหรอ ป๊อปคอร์น น้ำเมจิ
ทำไมอ่ะ
อืม
ซื้อมา
ก็เอาเต็นท์พี่แต่งนี่ไงไปแต่ว่า แล้วก็เป็น
เย็น
มันเป็นแบบ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปอะไรเงี้ย
เขาขึ้นมาจากข้างล่างเยอะ
แบก
หลังจากกินกาแฟแล้วเราก็มาทำกับข้าวเช้ากันเนาะ เมนูเดิมๆของเราก็
แต่ว่าต้องขยันทำ หมายถึงว่าต้องงั้นก็เปลี่ยน
ต้มเส้นจับ
มันก็ต้องเปลี่ยนกันหยุดอะเนาะ
ใส่ไข่ใส่หมู
คนหนึ่งหยุดวันที่หนึ่งไปแล้ว
อ้วนเราลืมใส่หมู โอเค ก็เก็บของเรียบร้อยนะ ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว วันนี้ก็ได้ ชมบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติที่ ว่ากันว่าเป็นปางอุ๋งขอนแก่นเนาะ มาดูบรรยากาศตอนเช้ากัน ลานกางเต็นท์ เป็นอุทยานที่เงียบสงบมาก แล้วก็ ดีนะ ดีดีอยู่ ดีอยู่ สำหรับใครที่ชอบแบบความ สงบตัดขาดจากโลกภายนอกอะไรพวกนี้ ก็แนะนำที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ต้อง แจ้งคนที่บ้านอะไรไปด้วยนะ ถ้าจะมา นี่ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำที่เขาขุดไว้เนาะ คือตั้งใจจะมาดูว่าอีก สิบปีข้างหน้า ต้นสนสองต้นนี้จะโตแค่ไหน เห็นไหม ต้นสนสองต้นนี้ แล้วก็มีต้นเล็กๆต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ นี่ เจ้าที่กำลังเดินมาเลย ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ เราจะมาดูกันว่าอีก สิบปีข้างหน้าเขาจะโตแค่ไหนเนาะ ช่วงนี้ได้แหละ มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ใครจะตามมานะครับ ก็ อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปว่าจะไปที่ไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ บาย